เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะกำหนดให้ f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสี่ จงหา f prime x นะคะ ในข้อนี้เนี่ย ถ้าเราหาอนุพันธ์โดยใช้บทนิยามเนี่ยนะคะ จะทำให้ยุ่งยากมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้กฎลูกโซ่แทน เพราะฉะนั้นวิธีทำของเราเราก็จะให้ u เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ก่อนนะคะ ดังนั้น y ของเราหรือ y ของเราก็คือ f(x นั่นเองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสี่ หรือมีค่าเท่ากับ u กำลังสี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราได้ y ที่อยู่ในรูป u และ u ที่อยู่ในรูป x นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กฎลูกโซ่ ซึ่งนักเรียนจำได้ไหมคะ กฎลูกโซ่บอกว่า dy by dx จะเท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะหา dy by du ก่อน dy by du ก็คืออะไรคะ y ของเราคือ u กำลังสี่นั่นก็คือ du กำลังสี่ by du นั่นเองนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เราจะหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรนะคะ du กำลังสี่อนุพันธ์ของมันตบสี่ลงมา u กำลังเหลือสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว dy by du มีค่าเท่ากับ สี่ u กำลังสามนะคะ จากนั้นหา du by dx อีกครั้งค่ะ เนื่องจาก u ของเราเนี่ยอยู่ในรูปตัวแปร x นะคะ du by dx ก็คือ d สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง by dx นะคะ ซึ่งเมื่อเราหาอนุพันธ์เราก็จะได้เท่ากับ d สาม เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับสาม d หนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น d สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ก็คือสามลบศูนย์ หรือมีค่าเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้ dy by du และได้ du by dx เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าโดยกฎลูกโซ่จะได้ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx นะคะ ซึ่งเราก็หาไว้แล้ว dy by du มีค่าเท่ากับ สี่ u กำลังสามและ du by dx มีค่าเท่ากับสามนะคะ ดังนั้น dy by dx จึงมีค่าเท่ากับ สิบสอง u กำลังสามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปว่า dy by dx นะคะ หรือ f prime x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ สอง u กำลังสามซึ่งเมื่อเราแทนค่า u u ของเรามีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นั่นก็คือ สิบสอง คูณด้วย สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองค่ะ